สวัสดีครับ มื้อนี้เซียงน้อยคนเลี้ยงงัวจะพาเฮ็ดแกงส้มรวมมิตรเลยครับ ครับ มื้อนี้จะเฮ็ดแกงส้มกับบักหุ่งต้นอยู่นาเจ้าของนี่แหละครับ นี่แหละครับ เอาหน่วยนี่ละ นี่ ผักบุ้งก็เก็บมาจากสวน จากไฮ่นาครับ จากไฮ่นาครับ สวนบ่มีครับ ไปเก็บจากป่าเข้าผายเข้ามานี่ครับ บักหุ่งผักก็ได้จากนี่ ผักบุ้งก็ได้จากนี่ครับ เอาสดๆ จากนาเลยครับ เตรียมไปจากนานี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะทำการแกงครับ ผักบุ้งก็งามงามครับ งามหลายครับ นี่งามบ่ เบิ่งติละครับ ลำมันนี่ เป็นตาแกงส้ม มื้ออื่นเช้าจะจัดการนี่แหละครับ ได้มาเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นเช้าเสร็จแล้วนี่ จะไปแกงส้มครับ งามๆ ทั้งนั้นเลยครับ เช้ามาแล้วก็เตรียมเครื่องเท่านั้นแล้วครับ นี่ครับ เครื่องสิเอามาเฮ็ดนี่ กระชาย บักพริก ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม กะปิ บักขามเปียกครับ นี่บักหุ่งครับ บักถั่ว ผักชูรส ผักบุ้ง เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องทั้งหลายแหล่ นี่ปลา ปลา ปลาโตละโลเลยนี่ครับ ปลานิล กุ้งครับ กุ้ง ตั้งน้ำเท่านั้นแล้วครับ บัดนี้ น้ำเดือดแล้ว เอาเครื่องลงต้มครับตอนนี้ เทลงไปเลย เบิดเลยนี่ครับ ต้มก่อน เดี๋ยวจั่งเอาขึ้นมาตำครับ หยดเกลือลงไปช้อนหนึ่งครับนี่ ปลาลงไป ปลาลงไป ปิดฝาไว้ รออีกสักครู่ครับ เปิดเบิ่งก่อน โอ้ย ได้ที่แล้ว เดือดแล้วครับ สุกแล้ว เอาปลาขึ้นได้แล้ว ตอนนี้มันสิเปื่อยไปเบิดก่อนครับ ปลาขึ้นมา ห่วย ปลาดิ้นได้ ปลายังดิ้นได้อยู่นี่ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลงจานพี้เร็ว เออ นั่นแหละ นอนแมะลงหั่นแหละ ตักขึ้นมา บักพริกตัวนี้ หอมกระเทียมขึ้นมา ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาให้เบิดเร็วๆ นี่แหละครับ เครื่องที่เตรียมไว้ บักหุ่งฝานไว้เรียบร้อยแล้ว ผักบุ้งก็เด็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่ ผักชูรสก็เตรียมไว้เรียบร้อย บักถั่วก็เรียบร้อยแล้ว เอาครกเอาสากมาตำครับตอนนี้ ตำเครื่อง ตำเครื่องใส่กันครับตอนนี้ อ้าว ตักลงครก นะครับ มันจะแซ่บกว่าอยู่เครื่องนี่แหละครับ เริ่มใส่กันแล้วมาตำครกใส่กันครับ หยอดเกลือลงอีกนิดนึงครับ ตำ ตำให้แหลก ตำให้แหลก ตำไป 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 อ้าว เอาพริกลง เทลงโลดแม่นหยังล่ะ จั่งแล้วเร็วนี่ กะปิลงนำครับ ปลา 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 ตำใส่กันครับไอ้นี่ คลุกเข้าไป ตำเข้าไป ตำเลยครับตอนนี้ ตำ ตำให้มันแหลก ตำมันแหลก เรียบร้อยแล้ว ตักมาไว้ครับ ใส่ถ้วยไว้ครับ เปิดเบิ่งหม้อก็น้ำเดือดแล้วบ่ ตั้งหม้อไว้นะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกไว้แล้วครับ ไผมักส้มมักหยังก็ใส่แล้วแต่เด้อครับ เนื้อปลาที่ตำลงครับ เอาเครื่องลงเลยครับนี่ เทลงไป น้ำกำลังเดือดแล้วครับ คนๆ จักหน่อย หุ่งมาลงครับ หุ่งลงไป ตามด้วย ผักบุ้ง ถั่ว เอ้ย หอมแล้วอะ ตอนนี้ใส่แค่นี้มันคือหอมไวแท้ล่ะ หอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้วตอนนี้ ปิดฝาไว้ จึ๊บ นะ เปิดเบิ่ง เดือดแล้วบ่ เดือดแล้วบ่ เตรียมกุ้งมาตอนนี้ นี่ครับ เอากุ้งใส่เลยครับตอนนี้ กุ้งใส่ ส่วนไผมักรสชาติแบบใดก็ปรุงเข้าไปเลยครับ มักแซ่บ มักรสใดก็เติมกันครับ แต่ทางนี้จะชิมแล้วครับนี่ เบิ่งกุ้งสุกแล้วครับตอนนี้ กุ้งสุกก็ชิมได้เลยครับตอนนี้ อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย อ้าว เบิ่งกุ้งสุกแล้วบ่ นี่ครับ เรียบร้อย สุกแล้วครับ สุกแล้วครับ ชิมเบิ่งแหน่ ชิมเบิ่งแหน่ มันแซ่บบ่ เป่าก่อน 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 อุ้ย ถ่ายอยู่ครับ แซ่บ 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 มากินนำกันเด้อครับเด้อ มากินนำกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับ ไว้กัน พบกันคลิปต่อไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ